มองนี่จุดไว้โดนปานใดจังจังปิดมันฮู้ตัวนี้
ไม้ขึ้นไปพุ่นนะครับไม้แต่ว่ามันเป็นถ่านอยู่นะ
กะว่าไหม้บ่
ครับเพราะว่าเขาใส่ไม้ไม้แห้งเข้าไป
ไหม้จนเป็นถ่านแดงเทือกๆพุ่นน่ะ
กระบอกปานนั้นครับ
กะว่าติดแล้ว
ครับครับปกติเขาก็ปิดเลย
ปิดเลยแม่นบ่
ครับ
บ่ให้ลมเข้าได้เลย
บ่ครับมันลมมันจะออกสองข้างทั้งหูทั้งข้าง
อืม ดินที่เฮาบ่ทุบนี่มันดีนะหนึ่งว่าเวลาไหม้มันไหม้แล้วมันก็ยุบลงไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
ตรงนี้จะให้มันเป็นปล่องบ่
ตัวนี้ให้มันเป็นปล่องครับช่วงช่วงช่วงนี้นะครับ
เป็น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 ช่องช่องอากาศมันจะไหลไปทางนี้
แม่น แม่นครับเขาก็จะเอาดินก่อขึ้นไปนี่
อืม
ดินมันจังสิบ่ไปถมตัวนี้นะ
ครับ
มันจะเป็นช่องอากาศไป
อันนี้เขาเอิ้นเตาอิหยังก็เตาเตาผี
เตาผีครับตัวนี้ แม่นเพิ่นเตาผี
เบิ่ง ความสูงก็ประมาณจัก
สิบหกสิบนี่นะครับ
หก หกสิบเซนเนาะ
ครับ
ยาวได้ประมาณจักเซเมตรนี่ยาวคักได้นี่ ประมาณได้บ่นี่
หกเมตร
ฮะ
หกเมตรกว่าพุ่นแหล้วครับ
หกเมตรกว่าเจ็ดเมตรเนาะ
ครับแม่นครับ
โอ้ย
แล้วความสูงนี่ความยาวแล้วแต่ไม้เฮา แล้วแต่เฮาสิเอา
เดี๋ยวแต่เราสิเอา
ครับเฮาเอายาวหลายก็บ่ดีคือกัน
แต่แต่ว่านี่ก็ถือว่า
ยาวอยู่นี่
สุดยอดแล้วนี่
ครับเพราะว่านี่มันก็ ไม้บกล้วนๆเลยนะครับ
ครับ
คันได้นี่เบิดนี่ประมาณร้อยเกือบสองร้อยสอบนี่ก็
เบิดเบิดนี่บ่ต้นเดียวนี่บ่
แม่นครับ ได้อยู่ประมาณสองร้อยอยู่นี่
โอ้
มันคันมันขายเบิดก็สิหมื่นสี่แล้ว
<laughs> ปกติสอบแล้วเท่าไหร่
สอบละร้อยเจ็ดสิบก็ไม่บก
สอบร้อยเจ็ดสิบนี่เป็นไม้บกเนาะ
แม่นครับธรรมดานี่ก็ร้อยเศร้าไม่รวม
อืม เบื้องต้นนี่เฮาใส่ไม้ทะล้อบ่
แม่นครับตลอด
ไม้ทะล้อห้องเนาะ
แม่นครับ
ห้องทางนี้
ครับ
ไม้ทะล้อก็ประมาณจักส่ำแขนส่ำแข้งเนาะ
ครับ
ยาวสุดแล้วก็เอาตัวนี้ขวางนะครับพี่น้อง
แม่น แม่น
บัดนี้ กิ่งไม้นี่เอาไว้เฮ็ดเป็นโครงสร้างทางนอก
ข้ามกันไหลเข้ามาถอบทับ
กันดินไหลเข้ามา
ก็หาคือหางาเผานี่ก็ได้วัสดุ
เอองาเผาใส่
วัสดุที่ใกล้เคียงที่มีนะ
อ๋อบัดนี้ก็สิเอาไอ้
ก็เอาเฟืองปกปกหลังครับแม่นครับ
เฟืองโปกอีกเทื่อนึง ค่อยเอาดินกบ อืมอันนี้เขาเอิ้นว่าเตาเตาผีเนาะ
ครับก็สิใช้เวลาเนี่ยดินกบ
แบบง่ายๆมีอีกกองหนึ่งอีก
ครับผุนฟังผุนก็มีผุน
สามกอง
ฟังผุนไม่ใหญ่
ไม้ใหญ่แยกแต่ละประเภทเนาะ
ครับ พอนเบิดอยู่กองพอนแล้วใช้
อืม
ย่างก็จะได้ซี่ผุนละซี่กองผุนละ
สี่กอง
แม่นครับต้นเกือบสามพ้นโอบไม่บกต้นประมาณอายุสองร้อยกว่าปีผุน
<laughs> โอ้ย
ไม่บกต้นนะ
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งรายละเอียดอีกเทื่อนึงก่อน
ครับ
ครับพี่น้องเบิ่งรายละเอียดก่อนที่เราจะเอาดินปก เบื้องต้นก็ใส่ไม้ ใส่ไม้ทั้งตั้งทั้งนี้เนาะ
ครับดินไหลใส่
ป้องกันดินไหลเข้าไปชนกับส่วนฟืน
เอา ใกล้เฮา
เอ่อ
งาไม่ตกก็ได้
อิหยังก็ได้ที่ ที่ที่จะป้องกันบ่ให้ดินไป ปิดส่วนฟืนบ่
โอ้หูไฟลมครับ
อ่าหูไฟหูลมให้มันมีช่อง ลอดไประหว่าง หัวฟืนนี่ครับ
แท่งขางมันอีกนะ
หัวฟืนตัวนี้ก็อย่าให้ดินมันไปติดเพราะว่ามันจะเป็นทางเดินของอากาศของควันไฟ ปกติเพิ่นจะเจาะข้างเนาะ
อาจจะจ่อขาง
เจาะข้าง พอพอเอาดินใส่แล้วเราจุด จุดแล้วปล่อยควันไปเป็นจุดเป็นจุดไป พอกะว่าตัวนี้มัน
มันก็จะโยกมันก็ทุบ
มันไหม้เต็มที่แล้วเราก็ทุบลงไปเรื่อยๆ ตัวนี้ปิดบ่บัดนี้
ตัวนี้ปิดแล้วครับ
ปิดไปเรื่อยๆโอ้ทั้งนั้นก็เจาะไล่ไปเรื่อยๆโอ
ก็สิปิดเองมันอัตโนมัติ ไปไปเลยจนมันสูดผลนะ
้
กองนี่ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดมือก็ก็เบิด
หกหกเจ็ดมือสุด
ครับ
นี่ครับเพิ่นเอา การมะพร้าวห้องไว้ หลังจากห้องการมะพร้าวแล้วมันก็จะ เอาเฟือง พุดกองเฟืองเพิ่นพุด จะเอาเฟืองตัวนั้นมา เฟืองมา ปก นี่คือขั้นตอน การเอาเฟืองปกเนาะหลังจากเราใส่กิ่งไม้
ครับ
ทั้งเทื่องนี่บ่จำเป็นต้องใส่กิ่งไม้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีหลังฟืนอยู่แล้ว
บ่ครับ เนี่ยครับหลังเพื่อนพวกหลังมัน
เอาเฟือง ดินปกหลังนี่เอาเอาอันนี้ปกหลังกันดินบ่ให้ดินไหลลงใส่ฟืนเนาะ บางคนเห็นเพิ่นเอาฟดไม้ปกก็ได้คือกันเนาะกิ่งไม้กิ่งไม้พิงขึ้นแล้วก็เอานี่ปกอีกชั้นหนึ่ง แต่ถ้าจะใส่ กิ่งไม้ที่สดๆปกก็ได้คือกัน อันนี้มันหายากเนาะช่วงนี้เนาะช่วงฤดูแล้ง ฝนตกใหม่พี่น้องดินชุ่มเพิ่นเริ่มเผาถ่านกันแล้ว นะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเผาถ่าน หลายๆรูปแบบเมื่อนี้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการเผาถ่านเตาผี <laughs> ซึ่งเป็น เตาสมัยโบราณครับเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ เผาถ่านไม้บก ไม้ที่มีราคาแพงคุณภาพของถ่านมันต่างกันเนาะ มันกล้ากล้าก็กันแล้วก็บ่ม่อนง่าย ด้านนี้เป็นใส่ ใบมะพร้าว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ขุดดินกบเนาะ เริ่มจากทั้งฐานไปก่อน ช่วงนี้มันดินซุ่มฝนตกเมื่อใดก็เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ
เมื่อก้อนนี่ คุณง่าย
<laughs> เอ่อขุดง่ายแล้วก็พี่น้องเพิ่นถ้าปกติถ้าดินมันบ่ซุ่มนี่ มันจะรู้บ่
ขุดบ่บ่ไหลครับบ่ได้บันดิน
ขุดยากขุดยาก
มันก็จะเป็นก้อนนะครับมันจะเป็นผง
เออ ครับตอนนี้กำลังขุดดินใส่นะครับพี่น้องเริ่ม ต้นจากฐานก่อน ขุดใส่ฐานจาก ฐานทั้งใต้แล้วก็ เอา สูงขึ้นมาเรื่อยๆ ดินนี่เขาต้องใส่เทื่อเดียวให้เต็มเลยได้เนาะก่อนเผาเนาะ
แม่งครับใส่เบิดไปเลย
ใส่สุดเลย
ฝนกลับมา
เดี๋ยวพอดีฝนมาบ่
แม่น
จุดทางไหนจุดปองทางนี้บ่
รุดทางนี้นะครับเพราะมันก็จะไป
อืม
ลมมันก็จะส่งไป
ลมส่งทางนี้ไปพุ่นเนาะ
แม่นครับ
อาศัยทิศทางลมคือกันตัวนี้
แม่นครับอาศัยทิศทางลม
ม่อนว่าคือได้คือเทศ
บ่แล้วครับ
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิง เตายาวที่สุดที่ว่ามันในประเทศไทย <laughs> ประมาณเจ็ดเมตรเตาผี ตอนนี้เพิ่นเอาดินขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เพิ่นเจาะรูอากาศอันรู รูควันเนาะ
แม่นครับหูควัน
เอ่อเบื้องต้นเนี่ยเอาสามรูนี่ก่อนบ่
แม่นครับเริ่มต้นมาทำนี่ก่อน
สามรู จนกว่าว่ามันไหม้เต็มที่แล้วเราจึงปิดตัวนี้จึงเจาะตัวใหม่ไปเรื่อยๆ
แล้วก็ทุบหลังลงมันนะ
อืม
ทุบหลังลงแต่สำคัญมันสิจุดติดบ่มื้อนี้
โอ้นี่จุดแล้วบ่นี่
เกียกครับก็นั่งสิจุดว่างเบิ่ง
เออลองเบิ่ง
เกียกก็น่าความหมายความเลย
ฟ้าก็ฮ้องเนาะ
ครับ
ฝนมาพอดี แต่อากาศดีแฮงในมื้อนี้
แม่นครับ
เริ่มแล้วพี่น้องจุดแล้วจุดแล้วเดี๋ยวจะน้อยก็เห็นควัน <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งรอบๆบริเวณทั้งรอบๆกัน
ครับไปเบิ่ง
ฟังนี่เจาะหรือยังหูมัน
รอแล้วครับ
เจาะแล้วเนาะ เจาะหูสามหูดักๆลง เอาด้ามมักจกเสียบเลยตัวนี้
แม่นครับ
บ่ยากห่างกันประมาณจักหูละศอกละศอก อันนี้ประมาณเมตรห้าสิบ มันสิเผาแล้วก็ให้มันไหม้เป็นตอนเป็นตอนไป ตัวนี้ก็ปิดไว้มิดชิดเลยครับ มาเบิ่งหัวทั้งนี้บาดนี้หัวทั้งนี้ก็ปิดคือกันบ่ ปิดเลยบ่ให้ลมเข้าลมออกเนาะ อู้ยาวอาลาดพี่น้อง สุดยอดเลย บ่เคยเห็นยาวปานนี้จักเทื่อ เห็นมาหลายแหละแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะยาว สุดยอดเลยทีเดียว กำลังจุดกำลังจุด มองนี่ จุดไว้โดนปานใดจังจังปิดมันฮู้ตัวนี้
ไหม้ขึ้นไปผลนะครับไหม้แต่ว่ามันเป็นถ่านไหม
กะว่าไหม้บ่
ครับเพราะว่าเขาใส่ไม้ไม้แห้งเขาใส่
ไหม้จนเป็นถ่านแดงเกือกๆพุ่นน่ะ
กระบอกปานนั้นครับ
กะว่าติดแล้ว
ครับครับปกติเขาก็ปิดเลย
ปิดเลยแม่นบ่
ครับ
บ่ให้ลมเข้าได้เลย
บ่ครับมันลมมันจะออกสองข้างทั้งหูทั้งข้าง
อืม ถ้าเราบ่ปิดมันก็มีโอกาสมอดหลายเนาะ
แม่นครับ ปิดได้หวานไหม
ตอนนี้เริ่มติดแล้วบ่
ครับสิปิดล่ะเปิดปอดออกนะ
อ๋อใกล้สิปิดแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งเบิ่งเป็นจั่งใด
ไม่ล่ะ
เริ่มไหม้แล้วเนาะโอ้นี่แดงๆมีถ่านน่ะเนาะเขาไว้โดนกว่านี้มันจะมอดบ่
ครับ ปิดละบาน ครับมันก็บ่บ่ม่วนหรอกเพียงครับให้มันอบเข้าไปก่อน
อบเข้าไปเนาะ
คือมันติดแล้วมันก็ปิดเลยว่ะครับ
อ่าลองลองเบิ่ง
ครับ ปิดล่ะ
ตอนนี้ควันบ่ทันได้ออกไปไหนทั้งนั้นเนาะ
ครับบ่ทันออกปานใด
หลังจากที่
คือเขาปิดนี่ออกเลยนะบาน
หลังจากปิดตัวนี้แล้วมันก็จะออก
แม่นก็
พี่น้องเบิ่งไว้เด้อ พอไฟมันติดแล้วก็ หูว่าติดอีหลีแล้วเราก็ปิดตัวนี้นะครับปิดให้สนิทเลย
แม่นครับปิดสนิทเลย
ให้มัน ควันออก ทั้งซ้ายกับทั้งขวา ดินที่เฮาบ่ทุบนี่มันดีนะหนึ่งว่าเวลาไหม้มันไหม้แล้วมันก็ยุบลงไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
เอาเทิร์นๆกันไว้บ่ทันได้ให้มันแก่นแห้ง เพราะว่าถ้ามันแก่นแห้งน่ะมันจะบ่ยุบลงไป จะเฮ็ดให้มีโพรงข้างในหลายมันก็สิมีอากาศหลาย เกิดไฟไหม้แห้งมันก็จะมอดพี่น้อง อ่ารอเบิ่งจักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เห็นควันออกทั้ง ทั้งปล่องทั้งที่เราเตรียมไว้ อ้าวเริ่มมีควันออกแล้วครับ <laughs> เริ่มมีควันออกแล้ว ออกหม่องเจาะน้ำครับ รอยแยกของดินที่มันบ่สนิท
ใหม่มันยังใหม่อยู่ครับ
แกปล่อยมันออกคือกันบ่
แม่นครับเขาเขาก็จังไล่ปิดเอาตุ้มมันออกจังซี่เขาก็ใส่ทูบครับ
อืม
ทูบออกนะครับ
ค่อยทุบเบาๆก่อน
ครับคือมันออกมันใหม่มันบ่ทัน
เริ่มแล้วบัดนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อยู่ นี่ครับเขาปล่อยไฟซ้ำไปเลยครับ มันปล่อยแห้งไรครับมันใหม่เร็วมันก็จะเป็นเทานะครับ
อืม
ปล่อยครับมันจะอบของมันไปเรื่อยๆ
มันสิมอน ข้างบนนี่บ่ต้องเจาะก็ได้เนาะ
บ่บ่ได้จ่อครับ
โอ้ เจาะข้างล่างนะครับ เฉียงลงไปพอดีหูมันก็จะไปชนกับ
ครับใหม่นะครับใหม่
กับส้นไม้ตัวสุดตัวตัวต่ำสุดน่ะเนาะ
แม่น แม่นครับ
คล้ายๆกับเตาอบคล้ายๆกับเตาอบถ้าการเจาะหูตัวนี้
นี่ก็เริ่มออกแล้ว โอ้โหนะ
พอลมมาลมมาทางนี้ลมเข้าทางนี้มันออกทางพุ่น
แม่นร่มมาทางไหนก็ไปทางผุนร่มมาทางผีก็ทางผีออก
มันสลับกันแม่นบ่
แม่นครับสลับกัน
นี่ตอนนี้หายแล้วแสดงว่าลมมันเข้าทางนี้
มันออกทางผีบัน
มันไปออกฝั่งพุ่นเอาไปเบิ่งทางพุ่นเบิ่ง
มันออกทางผุนมาครับ ที่สลับกันอยู่สนะครับ
เบิ่งฝั่งทางนี้เออใหญ่มาออกฝั่งปีละบาทนี่
ครับมันเบิ่งตามลมมัน
ถ้าควันเบิดทั้งสองข้างแสดงว่าไฟดับเนาะ
แม่นครับแต่ว่าก็บ่ขัดปานนี้บ่ดับครับขัดปานนี้
อืม
ไว้นะครับ
ตอนนี้ประมาณห้าโมงแลงเนาะ
ครับประมาณสองทุ่ม
ประมาณสองทุ่มออกมาเบิ่งอีกเทื่อนึง
แม่นครับ
ถ้าดินมันยุบก็ทุบลงเรื่อยๆ
แม่นครับมันเขาเอิ้นมันมันรู้นะนะ
เออมันรู้
มันรู้ลง
ถ้าบ่จอบมาเบิ่งมันรู้
แม่นมันก็ทิม
<laughs> มันก็จะไหม้
ครับไม่ไม่เร็วมันก็เป็นเทา
ครับนี่ก็หนึ่งคืนผ่านไปนะครับ หลังจากที่เผาไหม้มาได้หนึ่งคืนตื่นเช้ามากก็มาเบิ่ง นะครับมาสังเกตถ้าหากว่า ควันมันออกหน่อยแสดงว่ามันไหม้ได้เต็มที่นะครับเฮาก็จะเจาะ หูเพิ่มอีกประมาณ สามถึงสี่ หูถัดไปนะครับจากนั้นเฮาก็ปิดหูเก่าเอามาจอบทุบๆๆดินลงให้ มันสนิทบริเวณที่เฮาเผาไว้ มันก็จะดับนะครับมันก็จะไหม้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆครับทุกมื้อทุกมื้อมื้อละประมาณ เจาะมื้อละประมาณ สามถึงสี่ ช่องนะครับ สามถึงสี่ รูนะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องสังเกตนะครับต้องมาเบิ่งดูแล ย่านมันรู้นะครับ ก็ต้องมาเบิ่งทั้งกลางเว็นกลางคืน ตรงไหนที่มันมีควันออกที่เฮาบ่ต้องการให้มันออกเฮาก็ใช้ มักจอบขุดดินกลบแล้วก็ทุบๆๆให้มันสนิทนะครับ ครับนี่ผ่านไปประมาณจัก สามสี่ คืนนะครับ ฝนตกใส่ดินกระแจบแล้ว ตรงนี้มันมันดับแล้วครับ ไฟดับแล้ว เพราะว่าเราทุบลงไปเรื่อยๆ ก็จะเหลือส่วนฝั่งทางนั้นนะครับ เหลืออีกประมาณจักสองมื้อสามมื้อนะครับ ก็ปล่อยให้มันไหม้ไปสิเรื่อยๆครับ บ่ให้ไหม้แห้ง ประมาณมื้อละประมาณเม็ด ประมาณเม็ดหนึ่งหรือเม็ดกว่าๆนะครับ มันก็จะค่อยไหม้ไปเรื่อยๆ จะได้ถ่านที่มีคุณภาพนะครับ ในช่วงนี้สำคัญเราต้องมาดูแลนะครับ อย่าให้มันรู้นะครับ นี่ครับควันก็ทยอยไหม้ไปเรื่อยๆ เทื่อเล็กเทื่อน้อย ถ้าเฮ็ดจั่งซี้ก็จะได้ถ่านที่มีคุณภาพกับถ่านจักกล้านะครับ ได้อีกประมาณจักสองคืนสามคืนก็จะปิดได้แล้วครับตัวนี้ครับ กับนี่คงเป็นมื้อสุดท้ายนะครับ ปล่อยให้สุดหัวเลยนะครับ อันนี้คือเตาแรก เตาถัดไปพุ่นเตาที่สองนะครับ จะช้าอีกประมาณจักสองมื้อสามมื้อนะครับ เพราะว่าเผาหลังกันนะครับ นี่คือการเผาถ่านแบบโบราณครับ เขาเอิ้นว่าเตาผีนะครับ เผาใช้เวลาอยู่ประมาณจักหกเจ็ดมื้อนะครับ ปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็นช่วงสุดท้ายครับ นี่มื้อสุดท้ายใหม่อีกประมาณคืนหนึ่งมื้ออื่นก็จะปิดได้นะครับ หลังจากเข้าปิดแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณจักสัปดาห์หนึ่งนะครับ ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งให้มันเย็นเต็มที่เฮาก็จังสามารถที่จะมาขุดเอาถ่านได้นะครับ ก็มีบางท่านก็สงสัยครับตั้งคำถามว่าเตาหนึ่งนี่ใช้เวลาเผาประมาณจักมื้อเพิ่นว่า อันนี้ก็แล้วแต่ขนาดของเตานะครับ ถ้าหากว่าเฮากองยาวอย่างตัวนี้ประมาณจักเจ็ดเมตรก็ใช้เวลาประมาณจักเจ็ดมื้อนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสั้นความยาวของเตาครับ ถ้าเตาน้อยเตาสั้นก็ใช้เวลาบ่โดนนะครับ กับตัวนี้ก็ปิดทุกรูแล้วครับ ปิดแล้วก็เอาจอบทุบลงให้สนิทเลยนะครับ ไฟก็จะมอด ในช่วงนี้ก็ต้องมาดูแลกันนะครับพี่น้อง อ่า ต้องมาสังเกตว่ามันจะมีหม่องใดมันรั่วมันรูบ่ อ่า ถ้าหากว่าเราบ่มาติดตามในช่วงนี้ ถ้าเกิดมันรูมันก็ไฟก็จะเริ่มไหม้ขึ้นมาคือเก่าครับถ่านก็จะมอดถิ่มเลยนะครับ นี่ถ่านเมื่อครบกำหนดเจ็ดมื้อแล้วก็มาเก็บนะครับ เก็บเป็นที่เรียบร้อยถ่านไม้บกนะครับ รวมแล้วทั้งเบิดนี่ได้สามสิบกระสอบครับ ความยาวประมาณจักหกเมตรกว่าๆถึงเจ็ดเมตร ได้ถ่านสามสิบกระสอบนะครับ เป็นถ่านไม้บกนะครับ กาแห้งนะครับ นี่ส่วนฟืนมีนิดเดียวครับพี่น้อง มีนิดเดียว อาจเจ้าของเพิ่นเก็บได้ละเอียดแห้งครับ เหลือตั้งแต่อันตัวที่มัน แตกน้อยๆครับ ที่เหลือนั่นเก็บเข้ากระสอบเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือส้นมันครับ เหลือนิดเดียวครับ ฝีมือแรงสำหรับ <laughs> เจ้าของผู้เพิ่นเผานะครับ เป็นถ่านไม้บก เป็นถ่านที่เราถือว่าเป็นถ่านที่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่ามันแข็งแรง แต่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเบิ่งนะครับ เป็นท่อนเป็นท่อนอยู่ ปกติมันก็จะเป็นท่อนใหญ่กว่านี้ดอก แต่ว่า อ่า เพิ่นอยากให้มันได้หลายๆในกระสอบหนึ่ง ก็เลยทุบให้มันเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ แต่ก็สะดวกสำหรับผู้ใช้นะครับ ก็จะบรรจุในถุงปุ๋ยนะครับ หยิบเบิ่งมันก็จะหนักนะครับ ถ่านที่มีคุณภาพนี่ก็จะหนัก อ่า ถ้าเป็นไม้ ไม้บก ไม้ติ้ว หรือไม้อื่นที่ ที่อยู่ในเกรดเดียวกัน เรียกว่าเป็นถ่านเกรด เอ นะครับ มันก็จะหนักนะครับ ถ้าเป็นไม้รวมไม้ทั่วไปมันก็จะเบานะครับ เวลาสังเกตเวลาเราซื้อเราเคาะเบิ่งมันจะดังปิ้งปิ้งปิ้ง แล้วก็ยกเบิ่งมันก็จะค่อนข้างจะหนักนะครับ เป็นถ่านที่กล้าแล้วก็มีคุณภาพนะครับ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเผาถ่านแบบโบราณนะครับด้วยเตาผีนะครับ ใช้วิธีการง่ายๆ แล้วก็ได้ถ่านที่มีคุณภาพนะครับ พี่น้องผู้ใดที่มีต้นไม้ในหัวไร่ปลายนามันรกรุงรังครับ หรือปรับที่ปรับดอนนะครับ ต้นไม้ที่ เอ่อ เราตัดลงมาเราอย่าปล่อยถิ้มนะครับ หาโอกาสหาเวลาตัดเผาถ่านนะครับ เพื่อให้มัน อ่า เป็นประโยชน์นะครับ บ่ส่งเสริมให้มีการตัดไม้ทำลายป่านะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นไม้ในหัวไร่ปลายนาที่มันรกรุงรัง เราก็สามารถนำมาเผาถ่านได้นะครับ